สวัสดีอย่างเป็นทางการจ้าทางการจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นดอกไม้จ้ะ สวยงามมากเลยค่ะ ข้างหลังนี่เต็มเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเขาเจ้ายังผ่านจอยพุ่นน่ะ โอ้ยเธอ สวยอะไรอย่างนี้มาได้อจ้าเด้อมาเบิ่งดอกไม้มาสอนซ่อนศาสตร์ดอกไม้น้ำจอยพ่อแม่พี่น้องจ้ามาเบิ่งกันเลย เป็นจังใดจ้าเป็นจังใด สมาโพดแท้มื้อนี่ สมาโพดสมาเลิศคักแท้ เบิ่งจ้ามาเบิ่ง ทางนี้ออกจะมีสีเหลืองหลายอยู่เด้อจ้าเด้อ สีเหลืองหลายก็เลยเบิ่งแปลกแปลกตาเนี่ย แบบว่ามีสีมีสันเข้มเข้มข้นขึ้นกว่ากันว่าซั่นตอนนั้นจ้ะเนาะ พุ่นน่ะ มีสีมีสันเข้มข้นกว่ากันเยอะ ดูเสียงจักรยานเจ้าไอ้ <laughs> คือจังลูกสูบเจ้าย่านใช่ลูกพี่ นี่นี่จ้ะ เป็นช่อเป็นช่ออยู่นี่ สุดยอดอีหลี สวยเกินไปแล้วเธอสวยเกินไปแล้ว ดูนะจ๊ะดอกสีเหลืองจังพุ่น มีหมดเลย กำลังจะบานก็มี บานแล้วก็หลาย เบิ่งแหน่ เบิ่งดอกไม้แหน่ โพดแล้ว สุดยอดนะจ๊ะเนาะโอ้ย <laughs> มาเห็นแบบนี้แล้วแทบบ่อยากกลับบ้านเลยพ่อแม่พี่น้องแทบอยากกางเต็นท์นอนเฝ้าป่าดอกไม้เลย ทางอ้อมโพนพุ่นก็มีนะจ๊ะเด้อ โพนภูเขาโพน <laughs> โพน นี่อำเภอที่อันนั้นอำเภอที่จอยอยู่นะจ๊ะเด้อ สุดยอดอีหลี ความสวยงามของดอกไม้ ช่วงนี้คนคนกำลังออกมาเดินออกกำลังกายแล้วจ้ะเดี๋ยวจะพา ใช่ล่ะทางลงมัน พุ่นน่ะทางดอกเหลืองๆทางพุ่นก็มีหลายอยู่พุ่น พุ่นน่ะจะเห็นบ่พุ่น ทางพุ่นบ่เคยได้ลงไปเบิ่งจักเที่ย แต่ว่าสิย่างเข้าในนี่ ที่มันมีทางย่างนี่จ้ะ อยู่โดนบ่ได้เดี๋ยวอั่น เสียค่าปรับอัน เคลียร์เพลส ไอ้ที่จอดรถ พุ่นน่ะ ดอกสีเหลืองๆพุ่นน่ะ สุดลูกหูลูกตาจริงๆเลย ทางนี้มีสีสันหลายสีนะจ๊ะเนาะแต่ส่วนมากจะเป็นสีเหลืองหลายกว่า แต่ว่าเพิ่นก็เป็นสีสันที่ว่าที่สวยงามอีหลีนะจ๊ะเนาะ วันนี้จะให้ดูช้าๆแบบว่า จะได้เห็นทุกลูกขุมขนของต้นไม้เลยแหละของดอกไม้นะจ๊ะเนาะ อู้เย็นอยู่ใต้ร่มใต้ต้นไม้นี่บ่มีแดดนี่เย็นขนาดจ้ะ ทางนี้ งามเกินไปจริงๆแล้วเจอ อะไรจะสวยขนาดนี้ ดอกใดที่เกิดก่อนกะ กะเหี่ยวกะเฉากะเละ <laughs> กะล้มระเนระนาดจังคนเขาไปเหยียบเพิ่นแหน่ พูดแล้ว คลิปนี้นี่จะถ่ายรวมกลับไปหาที่เก่าที่เดินผ่านมาเมื่อกี้นำเด้อจ้าเด้อ ถ่ายรวมๆไปให้ดูเลย นะ ถ่ายย้อนแสงเด้อบัดเทื่อนี้ ความสวยของเพิ่น สวยงามอะไรจะขนาดนี้ สวยงามอีหลี นั่นแหละ สวยเกินไปแล้ว <laughs> พวกเจ้านี่ห้ามกระพริบตาเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าความสวยของดอกไม้นี่เป็นสิ่งที่ทำให้น่าหลงใหลจริงๆ ปีที่แล้วเราก็มา ปีนี้เราก็มา ปีไหนเราก็มาดอก นะ สวยงามเกินไป <laughs> โอเคจ้ะ ไป จะพา ย่างกลับไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่า เวลาจอยเหลืออีกสี่นาทีนึง แล้วก็จะ ไอ้ค่าไอ้ปรับนี่บ่แม่นของข้อยเด้พ่อแม่พี่น้องจ้ะ แพงคือหยังนี่เด้เฮ็ดงานหมดมื้อก็ยังบ่ได้ส่ำค่าเสียค่าปรับรถเทื่อเดียว แต่ซังคือหยังนี่เด้ <laughs> จอยอั่นตั้งสมาธิอั่น ค่อยๆถ่ายพวกเจ้าเบิ่งเพราะว่าอั่น ค่อยๆย่างช้าๆแหมจ้ะ ย่างเร็วบ่ได้เดี๋ยวพวกเจ้าลายตาเบิ่งแหน่นี่ พู้นน่ะ อยากให้เบิ่งสวยๆสดๆใสๆ ไปเลยบ่แม่นหยังดอก สุดยอดอีหลี <laughs> สุดยอดเลยจ้ะ สุดยอดของความสวย สิพามาจบตรงนั้น พู้นละ นี่ตรงมุมนี้ที่จอยชอบมากๆเลยก็คือตรงมุมนี้จ้าพ่อแม่พี่น้อง พู้นน่ะ มุมนี้ถ่ายทีไรก็สวย มา บ่รู้ว่าจะได้พาพวกเจ้ามาเบิ่งอีกบ่เด้อบัดเทื่อนี้เด้อ ถ้าว่างก็จะได้มาจ้ะ ถ้าว่างก็จะได้พามาชมอีกที ถ้าไม่ว่างก็จะไม่ได้มา สุดยอดเลยนะจ๊ะเนาะ เอาล่ะเอาล่ะ มีหอดผึ้งมาตอมด้วยจ้ะเนาะ ตอมกินน้ำหวาน เฮ้ยสวยสวยสวย สวยจริงๆ สวยเกินไปแล้ว สวยไม่บรรยะบรรยังสวยไม่ได้บอกใครสวยไม่กล่าว บอกลาใครเลย สอนน้ำจอยคักแม่นบ่ พุ่นน่ะ สุดยอดอีหลี โอเคจ้าพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็จะฝากไว้ส่ำนี้แล้วจ้าเด้อกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้ะเดี๋ยวมื้อหน้าจะสิชวนน้องสวยมานำอยู่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สิได้มาหนุนถ่ายรูปถ่ายอันนั้นนำกันเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ